ค่ะ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นน่าสนใจนะคะ วันนี้เรามีคลิปเสียงจากหนังสือเรื่อง Grit ของ Angela Duckworth ค่ะ เราจะมาสำรวจกันว่าอะไรคือปัจจัยสู่ความสำเร็จระยะยาวจริง
ครับ เราจะมาลองสกัดแก่นสำคัญของแนวคิดเรื่อง grit นี่กันนะครับ หรือที่บางทีเราก็เรียกว่าความทรหดอดทนเนี่ยแหละ มาดูกันว่ามันคืออะไรกันแน่ แล้วมันต่างจากพรสวรรค์ที่เราชอบพูดถึงกันยังไง และทำไมมันถึงสำคัญ
ค่ะ หัวใจหลักที่ดักเวิร์ดพูดถึงเลยก็คือ Grit เนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเก่งนะคะ แต่เป็นการผสมผสานของสองอย่างคือความหลงใหลหรือ passion อย่างแรงกล้าในเป้าหมายระยะยาว
อืม ครับ
กับอีกอย่างคือความมุมานะภาคเพียรหรือ perseverance ที่จะแบบว่ากัดฟันสู้ต่อไม่ว่าจะเจออะไรก็ตาม
ครับ คือจุดเริ่มต้นมันก็น่าสนใจนะ มาจากประสบการณ์ส่วนตัวของผู้เขียนเองเลย ที่คุณพ่อเขาชอบบอกว่า you no genius อะไรแบบนี้
อ๋อ ใช่ค่ะ ที่บอกว่าเธอไม่ใช่คนฉลาด ไม่ใช่อัจฉริยะ
ใช่ครับ
แต่แทนที่จะท้อเธอกลับตั้งมั่นในใจเลยว่า ถึงจะไม่ใช่คนเก่งที่สุดนะ แต่จะเป็นคนที่มี grit ที่สุดให้ได้
อืม
เพราะเธอเชื่อว่าในระยะยาวแล้วเนี่ย ความทรหดเนี่ยแหละ น่าจะสำคัญกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำ
ซึ่งงานวิจัยของเธอก็เหมือนจะมายืนยันเรื่องนี้นะครับ ตัวอย่างที่คลาสสิกมาก ๆ ก็คือที่โรงเรียนนายร้อยเวสต์พอยต์
อ๋อ ที่อเมริกาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ที่นั่นคือคัดแต่หัวกะทิเข้าไปเลยนะ แต่เชื่อไหมครับว่า 1 ใน 5 ของนักเรียนนายร้อยเนี่ยลาออก
โห1 ใน 5เลยเหรอคะ ทางที่คัดคนเก่งมากๆมากๆเข้าไปแล้วนะ
ใช่ครับ โดยเฉพาะช่วงปีแรกที่ต้องเจอฝึกโหดมากที่เรียกว่า Beast Barracks
แสดงว่าแค่ความสามารถพื้นฐานหรือพรสวรรค์อย่างเดียว มันไม่พอจริง ๆ สินะคะ ต้องมีอะไรมากกว่านั้น
ถูกต้องครับ มันชี้เห็นแล้วว่าความทรหด ความอึด ความมุ่งมั่นที่จะไม่ยอมแพ้ง่ายๆเนี่ยสำคัญมากๆ ดักเวิร์ธถึงกับพัฒนาแบบทดสอบขึ้นมาเลยนะ เรียกว่า Grit Scale
อ๋อ มีแบบทดสอบด้วยเหรอคะ แล้วเจ้า Grit Scale นี้มันวัดยังไงคะ
ครับ มันมีคำถามหลักๆ อยู่ 2 กลุ่ม กลุ่มแรกก็จะวัดเรื่องความมุมานะ ภาคเพียร เช่นแบบคุณรับมือกับความล้มเหลวยังไง ทำสิ่งที่เริ่มไว้จนเสร็จไหม อะไรแบบนี้
อืม อืม
ส่วนกลุ่มที่ 2 วัดความหลงใหล passion เช่น คุณมีเป้าหมาย มีความสนใจที่มั่นคงแค่ไหน ไม่ใช่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาง่าย ๆ นะครับ
ค่ะ
แล้วสิ่งที่น่าทึ่งมาก ๆ จากผลที่ West Point ก็คือ คะแนน Grit เนี่ย แทบไม่สัมพันธ์กับคะแนนสอบคัดเลือก หรือคะแนนวัดความถนัดอื่น ๆ ที่ใช้ตอนแรกเลย
จริงเหรอคะ ไม่เกี่ยวกันเลย โห แปลกมาก แสดงว่าคนที่เก่งตอนสอบเข้าอาจจะไม่ใช่คนที่มี grit สูงสุดก็ได้
ใช่ครับ
แล้วคนที่ grit สูงนี่แหละที่มีแนวโน้มจะผ่านการฝึกสุดหินไปได้
ใช่ครับ และไม่ใช่แค่ที่ West Point นะ งานวิจัยอื่น ๆ ก็ชี้ไปทางเดียวกัน คนที่มี grit สูงเนี่ยมีแนวโน้มจะเรียนจบสูงกว่า หรือแม้กระทั่งผ่านการฝึกโหดๆอย่างหน่วย Green Berets ได้สำเร็จ
โห สุดยอดเลยค่ะ
มันก็เลยตอกย้ำว่า grit เนี่ยเป็นตัวทำนายความสำเร็จที่ทรงพลังมากๆ อาจจะมากกว่าพรสวรรค์ด้วยซ้ำ
ค่ะ ประเด็นเรื่องพรสวรรค์กับความพยายามนี่ก็คุยกันมานานนะคะ ขนาดชาลส์ดาร์วินกับฟรานซิสกาลตันก็ยังเคยเห็นต่างกันเลยเรื่องนี้
ครับ
มีคำพูดของวิลสมิธที่น่าสนใจนะคะ เขาบอกประมาณว่าพรสวรรค์น่ะติดตัวมา แต่ทักษะนี้สิ สร้างได้ด้วยการฝึกฝนซ้ำๆเป็นพันๆชั่วโมง
อืม ใช่เลยครับ
เหมือนกับว่าความพยายามนี่แหละ คือตัวที่เปลี่ยนพรสวรรค์ให้กลายเป็นทักษะจริง ๆ ที่ใช้ได้ แล้วก็นำไปสู่ความสำเร็จ
ตรงประเด็นเลยครับ และข่าวดีมากๆก็คือ grit เนี่ยไม่ใช่คุณสมบัติที่แบบ ติดตัวมาแล้วแก้ไม่ได้ เหมือนสีตาหรือส่วนสูงอะไรแบบนั้น
เอ้าเหรอคะ หมายความว่าเราสร้าง grit เพิ่มขึ้นได้เหรอคะ
ใช่ครับ งานวิจัยชี้ว่า grit มันเพิ่มขึ้นได้ตามอายุนะ ตามประสบการณ์ชีวิต
อ๋อ
คล้ายๆกับปรากฏการณ์ Flynn Effect ที่ค่าเฉลี่ย IQ ของคนเราสูงขึ้นเรื่อยๆ ตามยุคสมัย ซึ่งมันก็บอกว่าสิ่งแวดล้อมมีผล หรืออีกหลักการคือ maturity principle ที่บอกว่าคนเราเรียนรู้ ปรับตัวได้ เมื่อเจอความรับผิดชอบ เจอความท้าทายมากขึ้นในชีวิต
เหมือนกล้ามเนื้อเลยนะคะ ยิ่งฝึกยิ่งใช้ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้น
ประมาณนั้นเลยครับ แสดงว่า grit เนี่ยพัฒนาได้ สร้างได้
ทั้งนั้นคำถามสำคัญเลยค่ะ คือเราจะสร้างเสริม grit ให้ตัวเองได้ยังไง ดักเวิร์ดบอกว่ามีองค์ประกอบสำคัญ 4 อย่างใช่ไหมคะ
ครับ มี 4 เสาหลักเลยคือ 1. ความสนใจหรือ interest คือต้องหาสิ่งที่เรารักจริง ๆ ให้เจอ แล้วก็ต้องรักษาความสนใจนั้นไว้ด้วยนะ
ค่ะ
2. การฝึกฝนหรือ practice โดยเฉพาะแบบที่เรียกว่า deliberate practice อันนี้เดี๋ยวเราคุยกันต่อ
ค่ะ
3. จุดมุ่งหมายหรือ purpose คือต้องเห็นว่าสิ่งที่เราทำมันมีความหมายมันเชื่อมโยงกับอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเรากับคนอื่น
อืม
และ 4. ความหวังหรือ hope คือต้องมีความเชื่อว่าเราจะผ่านไปได้ ล้มแล้วลุกได้เสมอ
ทั้ง 4 อย่างนี้ทำงานด้วยกัน
ใช่ครับ ต้องไปด้วยกัน
เมื่อกี้พูดถึงการฝึกฝนแบบ deliberate practice ช่วยขยายความตรงนี้หน่อยได้ไหมคะ มันคืออะไรต่างจากการฝึกทั่วไปยังไงคะ
เรื่อยๆ นะครับ แต่มันคือการตั้งเป้าหมายที่ท้าทายความสามารถปัจจุบันของเราขึ้นไปอีกนิดหน่อย
อ๋อ ต้องท้าทายตัวเอง
ใช่ครับ แล้วก็มุ่งเน้นไปที่การแก้ไขจุดอ่อนอย่างจริงจังเลยนะ ต้องกล้าเผชิญหน้ากับสิ่งที่เรายังทำได้ไม่ดี
ค่ะ
แล้วก็ต้องเปิดรับ feedback โดยเฉพาะคำวิจารณ์เพื่อการปรับปรุง แล้วก็ทำซ้ำๆอย่างมีสมาธิเต็มที่
ฟังดูเหนื่อยนะคะ ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่
ใช่ครับ มันมักจะไม่สนุก ไม่เหมือนสภาวะ flow ที่เรารู้สึกเพลิน ลื่นไหลกับสิ่งที่ทำ เพราะตอนนั้นเราเก่งแล้ว
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ Flow คือตอนที่เราเก่งแล้ว แสดงฝีมือ แต่ deliberate practice คือช่วงที่กำลังฝึกหนัก ๆ เพื่อไปให้ถึงจุดนั้น คือช่วงที่ต้องออกจาก comfort zone เนาะ
ถูกต้องครับ deliberate practice คือการลงทุนลงแรงเพื่อพัฒนา ส่วน flow เหมือนเป็นผลตอบแทน แต่การจะทนฝึกแบบ deliberate practice ได้ ก็ต้องอาศัยอีก 3 อย่างที่ว่ามาด้วย คือต้องมีความสนใจ จุดมุ่งหมาย แล้วก็ความหวังคอยขับเคลื่อน
สรุปแล้วนะคะ การเดินทางสู่ความสำเร็จที่ยั่งยืนเนี่ยไม่ได้ถูกกำหนดด้วยพรสวรรค์อย่างเดียวเลย แต่ grit หรือความทรหดที่มาจากความหลงใหลในสิ่งที่ทำจริง ๆ บวกกับความมุมานะที่จะทำต่อไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คือพลังที่สำคัญมากๆ
ครับ
และที่สำคัญคือ เป็นสิ่งที่เราทุกคนสร้างขึ้นมาได้ พัฒนาให้แข็งแกร่งขึ้นได้
ใช่ครับ และข้อคิดสุดท้ายที่อยากฝากให้ไปลองคิดกันต่อดูนะครับ คือลองถามตัวเองดูว่า ไอ้ขีดจำกัดที่เราเชื่อว่าเรามีอยู่เนี่ย บ่อยครั้งมันเป็นขีดจำกัดทางศักยภาพของเราจริง ๆ หรือเปล่า
อืม
หรือมันเป็นแค่กำแพงที่เราสร้างขึ้นมาเอง เพราะเราเลือกที่จะหยุดพยายาม เร็วเกินไปหรือเปล่า